อยากเพิ่มความสูงต้องทำอย่างไร ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรไหม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ วันนี้นะคะ ไหมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มความสูงในเด็กและวัยรุ่น หรือว่าคนที่กระดูกยังไม่ปิดค่ะ โดยข้อแรกนะคะ ก็คือการออกกำลังกายที่มีการกระโดดหรือว่ายืดเหยียด ยกตัวอย่างเช่นการเล่นบาสเกตบอลนะคะ หรือว่าการโหนบาร์ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ควรนอนดึกค่ะ เพราะว่าโกรทฮอร์โมนนะคะ จะหลั่งมากที่สุดตอนที่เรานอนหลับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีความสำคัญอย่างมาก ต่อการเจริญเติบโตของกระดูก หรือว่าการเพิ่มความสูงนั่นเองค่ะ ข้อที่สามก็คือการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ โดยเฉพาะโปรตีนซึ่งเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการสร้างกระดูกให้ยาวออกไป เห็นหลายคนนะคะทานแต่แคลเซียมอย่างเดียวเลย จริงๆแล้วแคลเซียมก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่เป็นในทางอ้อมค่ะ เพราะแคลเซียมเนี่ยจะช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกเท่านั้น สำหรับโปรตีนนะคะ แนะนำว่าควรจะเลือกทานโปรตีนที่มีความหลากหลายค่ะ เพื่อให้ได้รับกรดอะมิโนอย่างครบถ้วนโดยกรดอะมิโน แอล-อาร์จีนีน นะคะ เป็นกรดอะมิโนที่มีหลายงานวิจัยพบว่าสามารถที่จะกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนได้ค่ะ จากงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาพบว่าการทาน แอล-อาร์จีนีน สามารถที่จะเพิ่มระดับของโกรทฮอร์โมนได้เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือมีงานวิจัยที่ได้ทำการศึกษาในเด็กผู้ชายที่มีภาวะเตี้ยไม่ทราบสาเหตุ โดยเขาพบว่าในเด็กที่ทานวิตามินรวมร่วมกับ แอล-อาร์จีนีน จะมีอัตราการเจริญเติบโตในหนึ่งปีที่มากกว่าเด็กที่ทานวิตามินรวมเพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งอัตราการเจริญเติบโตนั้นเป็นค่าที่วัดการเพิ่มขึ้นของทั้งน้ำหนักและส่วนสูงค่ะ โดยทีมวิจัยได้สรุปไว้ว่า แอล-อาร์จีนีน น่าจะมีความปลอดภัย และน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มีภาวะเตี้ยไม่ทราบสาเหตุค่ะ จะเห็นได้ว่าการเลือกทานอาหารเพื่อให้ได้รับทั้งสารอาหาร โปรตีน หรือกรดอะมิโนอย่างครบถ้วนและเพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเพิ่มความสูงค่ะ ที่บางคนอาจจะไม่มีเวลาในการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ดังนั้นการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบของทั้งสารอาหาร โปรตีน หรือกรดอะมิโนต่างๆ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ ProfessGrow L-Arginine Plus ซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโน แอล-อาร์จีนีน และกรดอะมิโนชนิดอื่นๆอีกถึง เจ็ด ชนิด รวมไปถึง Whey Protein Isolate และ Aquamin จากสาหร่ายสีแดง ซึ่งอุดมไปด้วยแคลเซียมและแร่ธาตุต่างๆค่ะ นอกจากนั้นตัวนี้นะคะยังประกอบไปด้วยสารสกัดและวิตามินอีกหลายชนิดเลย หมายคิดว่าตัวนี้นะคะ สารอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลยสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความสูงค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาได้ผ่านการรับรองความปลอดภัยจากอออยเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ใครที่อยากเพิ่มความสูงก็อย่าลืมทำตามคำแนะนำที่ให้ไว้นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และเลือกทานสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของกระดูก สำหรับวันนี้ใหม่ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ